พักกันอีกครู่เดียวนะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าคดี Forex Forex ทรี ดี นะครับ เพราะว่าล่าสุดเห็นบอกว่า ดี เอส ไอ ประชุมพิจารณาออกหมายเรียกอีก หก คน อันนี้เป็นล็อตที่ สาม ก็เป็นล็อตเดียวกับ ดี เจ แมน ดี เจ ใบ เอ่อ ดี เจ แมน และคุณใบเตยเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวข้อง อ่า เดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีใครบ้างเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
เอาจริงนะ
ทุกพฤหัสบดีคุ้มไม่ต้องคิดที่เดอะพิซซ่าคอมพานีถาดที่สองเพียงหนึ่งบาทสั่งเลยถึงยี่สิบสองกันยายนนี้
คนใจกระทิงไม่ว่าจะเจอกับปัญหาใดๆก็พร้อมสู้ด้วยใจที่มี เพื่อฟันฝ่าทุกอุปสรรค เติมไฟคนใจกระทิงคนจริงกระทิงแดง ราคาเดิมสิบบาท
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียดผ่าตัดหรือเจ็บป่วยรักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เน็ต บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิดและโคลินไบทาเทรต เน็ต บี จาก
Mega We Care
สี่เหลี่ยมที่ฟันกว่านี้ต้องฟันโอสแควร์คุกกี้สี่เหลี่ยมรสช็อกโกแลตและช็อกโกแลตชิพอร่อยเหลี่ยมไหนก็ได้ฟัน
จะ strong แล้วไปให้สุดต้องไม่สะดุดเพราะผมเสียขาดร่วง แพนทีนสูตรลดผมขาดร่วงมีโปรวิตามินเหมือนเติมวิตามินช่วยฟื้นบำรุงผมเสียช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผม strong ขึ้นยาก็ strong ขึ้น
แล้วก็ได้เจอที่ที่รวมแพทย์มืออาชีพที่ประสานประสบการณ์และความชำนาญเข้าด้วยกัน
วางใจเมื่ออยู่ในมือที่คุณมั่นใจ บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ดาวนี่สุดช่วยป้องกันผ้ายับ ผ้ายับย้วยหลังซัก ลืมไปได้เลย ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าของ Duo Essence ช่วยป้องกันรอยยับรู้สึกผ้าอยู่ทรงดูเรียบใส่ได้เลยดาวนี่สุดช่วยป้องกันผ้ายับ
เนี่ยนะคาโบนาร่า
สำยังบุดาคาโบนาร่า ที่มีซอสเกาหลีเผ็ดซีดหอมชีส ครีมมีเข้าเส้นไม่เลี่ยนอร่อยฉีกวงการคาโบนาร่าสำยังบูดาคาโบนาร่าและครีมมี่คาโบนาร่า
คุณไดไดอาน่านะคะ
เหมือนมันไม่อยากอยู่
นอนไม่หลับมีสภาวะผิดปกติต่างๆเกิดกับร่างกาย
คนที่มีปัญหาด้านการนอนไม่หลับเนี่ยเป็นได้ทุกเพศทุกวัยเลย
พบกับนิน่าในรายการ Rise and Shine เก้าโมงครึ่งห้ามพลาดนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันกรุณาบัวคำศรีกับรายการรอบโลกเดลี่รายการข่าวที่จะรวบรวมเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันทั้งในและต่างประเทศ พบกับรอบโลกเดลี่สมดุลระหว่างข้อเท็จจริงและเรื่องราวแวดล้อมในมิติที่หลากหลาย
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
เมื่อมีอาการเจ็บคอ อมสเตร็ปซิลออเรนจ์วิตามินซียาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ
ยูร็อกมาแล้วเพื่อนแท้งานรั่วซึมครับติดสนิทเหมือนรู้จักกันมานานเลยเพี้ยน
นี่คือเทปกาวอเนกประสงค์ยูร็อกนะคะ เนื้อกาวจะเหนียวเป็นพิเศษคุณภาพดี มีความยืดหยุ่นสูงติดได้หลายพื้นผิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นปูน หลังคากระเบื้อง โลหะ พลาสติก หรือว่าไม้ค่ะ
เทปกาวเนี่ยผสมจากยูร็อกนะครับผมทนต่อความร้อนทนต่อความชื้นอายุการใช้งานยาวนานครับ
โปรโมชั่นพิเศษที่คุณห้ามพลาดเลยนะคะ โทรมาตอนนี้ซื้อ ห้า แถมอีก ห้า ค่ะ ห้า แรกนะคะ เป็นเทปกาวอเนกประสงค์ขนาด สี่ นิ้วได้ไปเลย ห้า ม้วนนะคะ โทรมา ห้าสิบ สายแรก รับเพิ่มไปเลยอีก ห้า ม้วนเป็นเทปกาวอเนกประสงค์ขนาด สอง นิ้วค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ลองมาดูนะครับผมว่าปัญหามันมีอะไรบ้างที่เราเจอส่วนใหญ่ก็เรื่องของงานต่อเติมต่างๆรางน้ำรั่ว
อืม อ่ะ เบาๆก่อนรางน้ำรั่ว
อ่ะ ทำไงต้องเปลี่ยนหลังคารั่วทำไงฮะ
หลังคารั่ว ไม่ใช่จุดเดียว ไม่ใช่จุดเดียวนะคะ บางที
รั่วเต็มเนี่ยกันส่งกันสาดรั่วทำไมครับเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเดียวเลยและยิ่งหลังคาเป็นรู
โอ้ ย ค่ะ อืม
น้ำซึมรั่วเข้ามาในตัวบ้านแบบนี้เจอโครงเหล็กเราเป็นสนิมเจอของในบ้านเราพัง
ค่ะ เออ
วุ่นวายหรือแม้กระทั่งท่อน้ำแตกถังน้ำรั่วต่างๆ
อ่ะ
เปลี่ยนอย่างเดียวนึกไม่ออกเลยนะว่าจะใช้วิธีไหน
ก็บางทีซ่อมไง อย่างบ้านพี่ก็โทรหาช่าง
ครับ อ่า
กว่าจะรอช่างมาน้ำรั่วหมดบ้านแล้วค่ะ
ก็ช่างเขามาถึงเวลาเขาก็เปลี่ยนครับผมแต่วันนี้ครับผมถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เราจะมีวิธีที่ประหยัดเงินขึ้น
อืม
และไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมวันนี้ขอนำเสนอนี่เลยครับผมกับเทปกาวอเนกประสงค์นะครับกันรั่วซึมแค่ตัดติดแปะนะครับผมก็อุดรอยรั่วได้ทันที
ยูร็อกนั่นเองนะคะ มีไว้นะคะ คุณผู้ชมอุ่นใจกว่าเยอะ
ครับ
แม้กระทั่งคุณแม่บ้านก็สามารถทำได้ เพราะว่ากาวเหนียวมาก
ใช่
ตัดแปะอุดนะคะ รอยรั่วที่มันมีเมื่อกี้หายเลยนะ แค่ตัดติดปะอุดรอยรั่วอุดรอยร้าวได้ดั่งใจจริงๆ
รั่วตรงไหนปิดตรงนั้นวันนี้ด้วยยูร็อกเลยครับเทปกาวอเนกประสงค์ครับ
มูลค่าสินค้าปกติรวมของแถมนะคะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท แต่โทรมาตอนนี้จ่ายเพียง เก้าเก้าเก้า เท่านั้นค่ะ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน โปรโฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีโปรไบโอติกส์ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ พี พี Shop กองทุนปปช.